สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับ map Obby ซึ่งเป็น map Obby แนวสยองขวัญครับสำหรับเกมนี้จะเป็นการหนีตะลุง ตะลุงที่ยิ้มฟันเหลืองเนี่ย เอ้ยยิ้มฟันขาวสิ อืมลุงลุงยิ้มฟันน่ารักจังเลยนะ จะเป็นยังไงก็ไปดูกันครับ เออประตู เปิดประตูให้ฉัน ฉันจะออกไป ประตูก็ล็อก พิซซ่า โอ้ฉันกินพิซซ่าไม่ได้ พิซซ่าก็กินไม่ได้ พิซซ่าหล่นเกินกาไปเลยเฮ้ย นี่มันอะไรอ่ะ หยงนะคือเลือด เลือด โอ้กดปุ่ม ลิฟต์นี้จะพาเราไปไหนกันนะ เออ นั่นอะไรอ่ะ หัว ที่หล่นลงมา ก็หัวไง มันหัวคนนี่ เอ้า ก็รู้นี่ เอ้า เพื่อนไปไหน เพื่อนไปไหนกันหมดเนี่ย เพื่อนไปไหนก็ไม่รู้ แต่พระเจ้ากำลังโกรธ เร็วๆเข้านะเพื่อน ฉันเป็นกำลังใจให้ ตอนนี้คือการผจญภัยของ เบคอนร่วงลงไปแล้ว นี่คือการผจญภัยของผู้หญิงคนนั้น ตก ตกสิ ตก ตกสิ เฮ้ย ใครพูด พระเจ้า พระเจ้า ไปกันดีกว่าเพื่อน นี่มันกับดักหมีนี่ กับดักหมีนี่ผ่านค่อนข้างจะง่ายเลยนะ ฉันเห็นแก นายเห็นฉันอย่างนั้นเหรอเออ ลุงขอกอดหน่อย ใครหัวเราะ ไม่ให้หมาหมาไม่ซุ่มไม่เสียงเลยอ่ะ ทางออกมันอยู่ไหนอ่ะ ตามพิซซ่าไปดีกว่า โอ้โอ้ ตะลุงผมขอโทษครับที่ผมรักพิซซ่าของตะลุงกินฟรีผมขอโทษมันจะถึงอยู่แล้ว มันจะถึงอยู่แล้วมันจะถึงอยู่แล้วอ่ะ ลุง ลุง ลุงเดินช้าๆดิครับลุงลุงไม่เหนื่อยแล้วลุง ลุงเดินช้าๆดิลุง ลุงผมจะถึงแล้วลุงบ๊ายบายไม่บายนะ
เดี๋ยวเราก็ได้เจอกัน ไอ้หนุ่มขโมยพิซซ่า
ครับคุณลุง โอ้เพื่อนยังรอดอยู่สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะครับและเป็นกำลังใจให้ผมนะครับกด sub ให้ผมด้วยนะครับแล้วก็กดไลค์คลิปด้วยนะครับ ไปดีกว่า เพื่อน นายเดินไปสิเพื่อน นายจะหยุดรออะไรเล่าอ๋อหรือว่านายกลัวมันลื่นเพื่อนยังไงนายก็รอดแล้วล่ะว่าไงเบคอน สวัสดีครับ
สวัสดีไอ้หนู อยากโดนสับไหมล่ะ ฮ่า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 
เฮ้ยเพื่อนทำไมนายถึงโดนยายแมงมุมขนาดนั้นอ่ะ
ฉันเห็นว่ามันสวยดีนะสิ ก็เลยติดแงกอยู่อย่างเงี้ย
อ๋อให้เราข้ามยายแมงมุมไปใช่ไหม
อ้าวเฮ้ยอย่าเพิ่งไป
ชะตาชีวิตของเพื่อนนั้นไม่รอด ก็คือต้องผ่านให้เร็วที่สุดอ๊อบ โอ้โอ้พระเจ้า หรือว่าต้องเป็นอีกทางหนึ่งอ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่เอง เมื่อกี้ก็โง่อยู่ตั้งนาน เพื่อนนายต้องโดดที่มันไม่ใช่สีนั้นนะ ไม่ใช่สีเข้มนะแล้วน่าจะรอด โดดปึ๊บ เฮ้พระเจ้าหนึ่ง คิดว่ามันจะตกลงไปไหมมันไม่ตกไปหรอก โดดดึง มาดึง ดึง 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 ปัง ปุง ชับ
เขาอยู่ที่นี่
ใครอยู่ที่นี่น่ะทราบพวกนี้มัน โอ้ โอ้คุณลุง
Surprise!
คุณลุง คุณลุงครับ คุณลุงบุกมาถึงปาร์ตี้เลยเหรอ คุณลุงทางออก ทางออกเป็นแค่เสี้ยว มันแค่เสี้ยวหนึ่งเอง มันแค่เสี้ยวเดียว คุณลุงแก โอ้ คุณลุง คุณลุงนี่เดินไวไม่ไม่เหมือนกับอายุเลยนะ อายุคุณลุงก็น่าจะปลายประมาณสี่สิบห้าสิบแล้วนะลุง แต่ลุงเดินไวยิ่งกว่าเด็ก คุณ โอ้ ยังไงมันถึงจะผ่านเนี่ยฮะ อย่าตามมา อย่าตามมาอ้าว อีกแค่นิดเดียว มันตื่นเต้นซะเหลือเกิน คุณลุงให้อภัยผมเถอะผมจะผมเอ้า จะถึงจะเข้าอยู่แล้ว ผมไม่ผ่านด่านลุงมานานแล้วนะ คุณลุงผมขอโทษ โอ้คุณลุงครับ ผมจะถึงอยู่แล้ว ลุง ให้ผมผ่านเถอะ คุณลุงครับ ผมตายมาจะสิบกว่ารอบแล้วนะคุณลุง ไม่ผ่านอีกแล้ว ตะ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 ไปหาตัวช่วยก่อน อืม หลังจากประสบ ภาวะล้มเหลวมานาน ครั้งนี้ลองดูดีกว่า คุณลุงครับ คุณลุงมาทางนี้เลยครับ คุณลุง โอ้ขอบโอ้ ผมผ่านแล้วครับ บ๊ายบาย คุณลุง เฮ้ย ไอ้นี่มันโกงมันใช้ตัวช่วย ฮึบ ฮึบหวังว่าทางนี้มันคงจะไม่ลื่นนะ นี่มัน lightsaber นี่น่าไหลง่ายๆอะนี่มันมนุษย์อย่างนั้นน่ะเหรอ เออออกไม่ได้ แสดงว่าต้องไปทางนี้ เฮ้ยเพื่อน ชนเลยชนชนชน
เฮ้ยอย่าชนพวกเราสิ
ทำไม โอ้โอ้โอ้นี่ไงฉันเจอแล้วโอ้โอ้โอ้ย นายเอาที่งัดมาให้เราก่อน มาต่อกัน หลังจากเมื่อกี้ที่เกมบั๊กไป นี่ไงคอบา งัดฟึก คิดว่ากับดักง่ายๆแบบนี้ฉันก็สามารถรอดไปได้เหมือนกันนั่นแหละนะ ว้ายตายแค่ปลายขนเท่านั้นวิ่ง วิ่ง กระโดดดึงปัง ปึ๊บมันง่ายซะเหลือเกิน เอาโอ้ยเจ้า เจ้าฮับเอ้ยเฮ้ย
วิ่งวิ่งไอ้หนูวิ่งสิวิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง โดด โอ้โห โอ้สีมองเท่ง โอ้ เอาหัวตุ๊กตา
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. But
เฮ้ยหมดคำสีเวาเลยเด้อ โอเคผ่านแล้ว กว่าจะผ่านไปได้ตายไปสิบรอบเลย โดดเข้าไป แล้วว่าพวกนี้น่าจะร้อนหน้าดูโดด โดด <laughs> มันง่ายเกินไป
ทางนี้
ปึ๊บ ปึ๊บ จับว้าวว้าวเสีย แหละ ผ่านแล้วไปปีน ฉันจะวิ่งกลับบ้านอย่างนั้นเหรอแล้วบ้านฉันอยู่ตรงไหนอะ ฮะ
Oh my God, who the hell?
ลุงครับลุงครับลุงวิ่งเร็วเหลือเกินครับลุงตอนแรกผมก็กลัวลุงนะแต่ว่าไปไปมาๆผมไม่กลัวลุงแล้วอะ โอเคลุงมาแล้ว ลุงมาแล้วก็ไปสวรรค์สิจ๊ะ
วันน่ะ มันไม่ต้อนรับเองหรอกโว้ย
ลุงผมตายจากลุงแล้วนะ ผมจะแอบยังไงมันก็ไม่พ้นลุงโอ้ วิ่ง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 ไปถึงบ้าน โอ้บ้านชัดอ๋อ ผ่านแล้ว ผ่านแล้ว ถ้าชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดซับให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบาย